สวัสดีครับ ศึกษาพระสมเด็จวันนี้นะครับ เป็นพระองค์ครูที่ผมใช้อยู่ก็คือพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ ที่บรรจุกรุบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้ก็เคยให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ หลายท่านไม่นำหลักการไปใช้นะครับ ก็ยังดูการงอกของปูนไม่ออกนะครับ ดูคราบต่างๆไม่ออก นะฮะสิ่งที่จะต้องดูวันนี้ก็จะนำเนื้อหาย่อๆนะครับนะในการฟันธงเก๊แท้ของพระสมเด็จนะครับ เอาแค่2เรื่องก็คือการงอกของปูน กับการงอกของน้ำมันหรือน้ำว่านนะครับ การงอกของปูนเราไปเทียบกับการงอกของเปลือกหอยนะครับ ส่วนการงอกของน้ำมันหรือน้ำว่านนะครับ เทียบกับการงอกของไม้เก่านะครับ ท่านจะเห็นน้ำว่านหรือน้ำมันบนเปลือกไม้เก่าได้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนปูนก็อยู่ใน เปลือกหอยทั่วไปนะครับ เปลือกหอยเก่าหรือใหม่ก็ดูได้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือการดูคราบน้ำว่านนะครับนะฮะสองข้อนี้ ถ้าท่านดูเป็นเนี่ยท่านจะฟันธงเก๊แท้เบื้องต้นของพระได้เลยนะครับ การงอกของน้ำมันนะครับที่จะมาในรูปแบบของเก่าของโบราณที่จะตีว่าถึงอายุการสร้างหรือไม่นั้นนะครับ อยู่ที่การเกิดผลึกของปูนกับการเกิดผลึกของน้ำมันนะครับ ถ้าไม่เกิดผลึกคือเป็นพระใหม่นะครับ นี่คือการแยกอายุความเก่านะครับอย่างชัดเจนนะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ และก็ธรรมชาติวิทยาถูกไหมครับ ส่วนอย่างที่2ก็คือคราบน้ำว่านกับการงอกของน้ำว่านเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ คราบน้ำว่านก็คือ กรณีที่ปูนนะครับเขางอกขึ้นมานะครับ น้ำว่านเนี่ย การงอกของปูนเนี่ยมันจะมีรูพรุนอยู่แล้วนะครับ เมื่อมีรูพรุนเนี่ยก็จะเกิดช่องว่างนะครับ ช่องว่างเหล่านั้นนะครับ มี2อย่างที่จะขึ้นมาได้นะครับ ก็คือ แคลเซียมไบคาร์บอเนตนะครับที่จะงอกขึ้นมา ในรูพรุนเหล่านั้น หรือจะเป็นคราบน้ำว่านนะครับ แทรกขึ้นมาระหว่างการงอกของปูนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอย่างที่3ก็คือรักเก่าทองเก่า หรือการรักษาเนื้อพระนะครับ การชุบยางไม้ต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นหลักพิจารณาเสริมขึ้นมานะครับ ว่าจะเห็นหรือไม่เห็นนะครับ บางทีรักก็ไม่อยู่แล้วนะครับเราก็ตัด กลุ่มนี้ไปนะครับ ส่วนคราบความเก่านะครับ พูดง่ายแต่ดูยากนะครับ คราบความเก่านะครับ อยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ ในกรณีที่พระแขวนใช้นะครับ กับพระที่อยู่บนหิ้งเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน อย่างเช่น พระที่อยู่บนหิ้งเนี่ยก็จะมีเรื่องของ คราบฝุ่นหิ้งนะครับ ฝุ่นอะไรต่างๆ มาเกาะบนเนื้อพระนะครับ หรือนะครับ การเกิดเชื้อรานะครับในเนื้อพระเองนะครับ ก็จะ เกิดเป็นฝุ่นเช่นกันนะครับ แต่2อย่าง นี้นะครับ จะต้องมากลมกลืนกับการงอกของปูนกับน้ำมันอยู่ดีนะครับทำให้ ลักษณะของการดูเนี่ยผมจะตัดเหลือแค่2ข้อ คือการงอกของปูนกับน้ำมัน และก็ดูคราบน้ำว่านนะครับ2อย่างนี้ท่านดูให้เป็นก่อนนะครับ กรณีที่เราดูภาพถ่ายท่านเห็นอะไรบ้างนะครับคราบน้ำว่านอยู่ตรงไหนครับคราบน้ำว่านก็จะเป็นสีๆเนี่ยเห็นไหมฮะ สีเหล่านี้ท่านจินตนาการถึงการงอกของปูนขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากนั้นมันมีรูพรุนนะครับแล้วน้ำมันก็จะแทรกขึ้นมาทำให้ จะไม่ใช่น้ำมันโดดๆขึ้นมานะครับจะเป็นการงอกแทรกระหว่างปูนนะเท่านั้นเองนะครับก็คือปูนเขามีรูพรุนในการงอกอยู่แล้วนะครับ กรณีที่พระโรงงานเนี่ยเขาจะเป็นแผ่นนะครับเป็นแผ่นน้ำมันที่ อาจจะเป็น สารเคมีใดๆก็ตามนะครับเคลือบอยู่นะครับซึ่งจะไม่มีปูนผสมมาเลยนะครับทำให้นะครับมันจะแยกได้ง่ายเวลาที่ขยายภาพออกมามันจะเห็นเป็นชั้นชัดเจนและก็เป็น ผิวกระโปกกระเปกหรือ ไม่มีความละเอียดไม่มีความนวลตาในการดูเท่านั้นเองนะครับส่วนการงอกของปูนเนี่ยนะครับมี2อย่างคือการงอกภายในเนื้อ กับการงอกนะครับที่ เกิดจากภายนอกแล้ว กลมกลืนกับการงอกจากภายในเนื้อนั่นเองนะครับนั่นคือ2อย่างเขาจะ เป็นแบบนี้นะครับลักษณะของการงอกจากผิวภายนอกก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือจากภายในแล้วมาเกาะตัวกันภายนอกนะครับ กรณีพระกรุจะเห็นการงอกแบบนี้เยอะนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นแผ่นขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับเห็นไหมฮะ นะส่วนการงอกที่จะเกิดขึ้นมาจากในเนื้อเนี่ยเขาจะขึ้นมาเป็นผลึกแบบนี้นะครับ นะส่วนการงอกของน้ำมันก็จะเป็นตรงนี้ตรงนี้เป็นเม็ดน้ำมันแล้วเห็นไหมฮะส่วนคราบน้ำว่านเนี่ยก็จะเห็นเป็นสีๆแบบนี้นะครับนะลักษณะของการดูคราบน้ำว่านที่ง่ายที่สุด คือนะครับ จินตนาการว่าเขางอกแทรกขึ้นมานะครับกับการงอกของปูนเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวดูภาพถ่ายนะครับที่จะ ดูง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นภาพนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้คือคราบน้ำว่านเห็นไหมครับอันนี้คือไม่มีเม็ดน้ำว่านเลยเป็นการงอกของปูนที่จะเป็นปุยเมฆปุยฝ้ายแล้วมี น้ำมันเนี่ยแทรกขึ้นมาระหว่างการงอกดูบริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะสีก็จะมีความแดงนิดๆนะครับนะบริเวณนี้ก็ใช่นะครับเห็นไหมฮะนี่คือการดูคราบน้ำว่านเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็คือคราบกรุนะครับคราบไขกรุบ้างคราบมันจากกรุและก็กลมกลืนกับการ เปลี่ยนแปลงภายในพระพัฒนาการในตัวพระนะครับก็จะมีการกลมกลืนกันแบบนี้นะครับส่วนการงอกของปูนก็จะเป็นตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยปูนเห็นไหมครับ เนี่ยคือการงอกของปูนแบบนี้ก็จะมีน้ำมันแทรกมาบ้างนะครับ ข้างบ้านมีการก่อสร้างอาจจะมีเสียงดังมาบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคราบกรุชัดเจนเห็นไหมครับ ผมก็เคยบอกหลายคลิปว่า เวลาที่เราขยายภาพกรุเนี่ยนะคราบกรุเนี่ย มันจะไม่เห็นเป็นแผ่นชัดเจนนะฮะ อย่างเราไปดูในอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลเนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของ คราบนั้นคราบนี้นะครับคราบกระเบนคราบอะไรต่างๆที่จะเป็นแผ่นมาชัดเจนอย่างนั้นน่ะ มีโอกาสที่จะเห็นได้น้อยนะครับจะเห็นในคราบ เป็นพระกรุที่ขึ้นกรุมาช้าแล้วถึงจะมีแต่มีปริมาณที่น้อยมากนะครับพระในกลุ่มนั้นนะครับ แต่พระในกลุ่มนี้จะมีเยอะนะครับนะฮะนี่คือการดูคราบกรุให้ขาดก่อนนะครับเห็นไหมฮะเวลาขยายไปจะไม่เห็นคราบกรุชัดเจนเลย จะมีความสะอาดของปูนนะครับ ผสมกับ คราบฝุ่นคราบอะไรต่างๆ ที่อยู่ในกรุนั่นเองนะครับนะส่วนขาวๆก็เป็นการงอกของปูนนะครับ นี่ก็คือคราบของน้ำว่านเห็นไหมฮะคือการที่ดูคราบน้ำว่านก็คือจะไม่ลอยอยู่บนผิวโดยชัดเจน จะอยู่แทรกระหว่างการงอกของปูนนั่นเองนะครับ เหมือนกันกับอะไรครับ เหมือนกับพระเนื้อดินเป๊ะเลยนะครับ เนื้อดินก็เช่นกันนะครับ ถ้าท่านดูคราบน้ำว่านออกเนี่ย การดู พระแท้เก๊เนี่ยมันก็จะง่ายนะครับนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ การงอกของปูนขาวๆเนี่ยพวกนี้ ส่วนพวกนี้ก็คือคราบน้ำว่านกับคราบกรุนะครับนะเห็นไหมฮะ เนี่ยเวลาขยายภาพไปเนี่ยมันจะไม่เป็นผิวกระปุกกระเปกเป็นเสี้ยนเป็นอะไรชัดเจนนะครับ มันจะมีแต่ความละเอียดนะครับ เพราะการงอกเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาทีละหนึ่ง ทำให้เขานะครับพัฒนาการอย่างสะอาดนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่พระแท้เนี่ยจะมีเนื้อที่สะอาดแม้กระทั่งพระที่ลงกรุแบบนี้นะครับเขาก็ยังมีความสะอาดเลยเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมคราบดำๆนี่คือคราบกรุนะครับ แต่เมื่อขยายภาพไปก็จะเป็นการงอกของปูนเป็นหลักนะครับคราบฝุ่นคราบอะไรของกรุเนี่ยจะอยู่ภายในเท่านั้นนะครับคราบกรุเนี่ย มันไม่ได้ เรียกว่าจะดูยากขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่การขยายความของคำว่าคราบกรุเนี่ย เวลาเอาพระไปให้ดูเนี่ยอ๋อนี่ไม่ใช่คราบกรุนี่ไม่ใช่คราบกรุ คราบกรุเนี่ยมันไม่ได้ดูยากขนาดนั้นนะก็คือเป็นสิ่งที่มาติดจากภายนอก แล้วพัฒนาการร่วมกันกับเนื้อพระใช่ไหมฮะพระมีการงอกของปูนมีการงอกของน้ำมันนะครับ เมื่อมีฝุ่นจากคราบกรุเข้ามามีน้ำมีคราบมันคราบเมือกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องมีความกลมกลืนกันไม่แยกกันนะครับ ถ้าแยกกันก็คือพระอายุใหม่ๆนั่นเองนะครับ จินตนาการให้ถูกต้องนะครับนะฮะเห็นไหมเวลาดูภาพเต็มๆแบบนี้ หนึ่งนะครับผมจะดูถ้าพื้นผิวที่เขาเป็นผิวเปิดแบบนี้นะครับ ก็จะต้องมีคราบน้ำว่านเห็นไหมฮะมีคราบน้ำว่านนะครับ ส่วนนี้ก็คือคราบกรุที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับเนี่ย บริเวณนี้ก็สมบูรณ์อยู่นี่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะแล้วก็ยังจะมีคราบน้ำว่านอยู่เห็นไหมครับคราบน้ำว่านนะครับ จินตนาการถึง การแทรกขึ้นมาระหว่างการงอกของปูนระดับโมเลกุลถูกไหมครับ ทำให้เวลาขยายขึ้นไปไม่เห็นอะไรเลย เห็นการงอกของปูนเป็นหลักเลยเห็นไหมฮะ นี่คือลักษณะของการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าท่านขยายไปนะครับ มันเป็นเส้นเป็นเสี้ยนอะไรชัดเจนอยู่นะฮะสิ่งนั้นก็คือสารเคมีนะครับ ขยายภาพมาหน่อยนะครับนะฮะในการงอกของปูนก็จะชัดเจนแบบนี้เห็นไหมฮะมันยังไม่เห็นรูปแบบของผลึกอะไรชัดเจนเลยนะแต่จะเห็นถึงความนวลความละเอียดเห็นไหมฮะ นี่คือการเกิดขึ้นเทเลนเขาจะดูแบบนี้นะครับนะฮะส่วนคราบต่างๆอยู่ในร่องในหลุมเนี่ยมันไม่เห็นชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าภาพแบบนี้ท่านดูการงอกก่อน ในบริเวณผิวที่อยู่ บนสันพวกนี้นะครับ ส่วนบนนี้ก็คือคราบนะครับ คราบน้ำว่านกับคราบกรุนะครับ เนี่ยแดงๆพวกนี้แค่เป็นคราบน้ำว่านทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้เดี๋ยวจะขยายภาพให้ดูนะครับ ขยายภาพ ภาพที่มีความละเอียดสูงหน่อยนะครับ ท่านจะเข้าใจนะครับ เห็นไหมครับนี่คือคราบ ที่อยู่ด้านหลังนะครับเป็นคราบ กับ การงอกของปูนนะครับสิ่งที่เห็นอยู่คืออะไรครับนะสิ่งที่เห็นอยู่คือกลุ่มของน้ำมันนะครับและก็ มวลสารที่จะเป็น มวลสารแร่เหล็กกำแพงนะครับแร่เหล็กกำแพงก็คือว่านดอกมะขามนะครับพัฒนาการเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือธรรมชาติของสนิมเนี่ยเขาจะแพร่กระจายสู่การงอกของปูนนะครับ แต่การงอกมันจะไม่ชัดเจนเพราะ ปูนเนี่ยเขาจะงอกแทรกเข้ามาระหว่าง เม็ดมวลสารด้วยเห็นไหมฮะ ท่านอยู่ความกลมกลืนของภาพนี้นะครับนี่คือปูนนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตที่จะเป็นผลึกแคลไซต์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือเนื้อพระใช่ไหมครับเห็นไหมครับนี่คือการงอกของปูนจะแบบนี้มันจะไม่กระโปกกระเปกนะครับจากความละเอียดจากภาพถ่ายที่ท่านดูนะครับเห็นไหมฮะ ภาพนี้นะครับขยายจากด้านหลังนะครับบริเวณนี้ นะเห็นไหมฮะเห็นการแพร่กระจายของสนิมมา ลางๆนะครับเนี่ย มันจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับแต่ถ้าขยายภาพมานะครับ เห็นไหมครับจะเห็นการงอกของปูนเนี่ยชั้นทับซ้อนของปูนเป็นแบบนี้หลายท่านดูไม่เป็นนะครับ เนี่ยฮะ มันจะเกิดขึ้นทีละหนึ่งนั่นก็คือผลึกแคลไซต์นะครับแต่ไม่ใช่ทั้งแผ่นนะแคลไซต์เนี่ยเขาจะบริเวณฐาน ปลายยอดเท่านั้นเองนะครับก็จะมีอะลาโกไนต์เป็นหลักนะครับเนี่ยแคลไซต์ที่จะมีใสๆวาวๆพวกนี้นี่คือแคลไซต์ เห็นไหมฮะมีอะลาโกไนต์ด้วยนะครับ ส่วนการงอกของน้ำมันตรงไหนครับท่านเห็นสีเหลืองๆนี่ไหมฮะเขาจะงอกแทรกขึ้นมานะครับระหว่างการงอกของปูนเหล่านี้นะครับ เห็นไหมนี่คือลักษณะของการแทรกของน้ำมันนะครับขึ้นมาบนผิวนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยการงอกของปูนดูง่ายมากนะครับ ภาพนี้น่าอยู่ประมาณ800 เท่านะครับ เห็นไหมฮะทีนี้นะครับ น้ำว่านอยู่ตรงไหนเนี่ยน้ำว่านเขาแทรกอยู่กับการงอกของปูนแบบนี้เห็นไหมฮะ เวลาขยายไปมันไม่เห็นน้ำว่านเลยนะครับเพราะเขาแทรกอยู่นะครับเป็นมวลของสถานะที่เบาที่สุดนะครับเมื่อปูนมีการงอกนะครับ มันก็จะมีรูพรุนเนี่ยงอกแบบเนี้ยมันก็จะมีรูพรุนแล้วก็มีน้ำมันแทรกมานะครับแต่ถ้าเราดูไกลๆเนี่ยมันจะเห็นเป็นเหลืองๆเป็นแดงๆใช่ไหมฮะ นะแต่เมื่อเราขยายภาพไปเนี่ยมันจะเห็นการงอกของปูนเป็นหลักเลยนะครับ เห็นไหมฮะขยายภาพเข้าไปอีกเห็นไหมครับในบริเวณที่จะเป็น แร่เหล็กว่านดอกมะขามเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยชัดเจนมากเห็นไหมครับ เนี่ย ชัดมากนะครับเนี่ยใครดูแร่แคลไซต์ไม่ออกเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ มีแต่ความละเอียดในเนื้อนะครับแม้กระทั่ง ภาพตาเปล่าหรือภาพขยายพันเท่าก็ตามเนี่ยเวลาขยายไปเนี่ย มันจะยิ่งเห็นถึงความละเอียดนะครับแต่กรณีพระโรงงานเนี่ยมันจะไม่เห็นภาพแบบนี้มันจะเป็นภาพ กระโปกกระเปกนะครับเป็นเส้นเป็นเสี้ยนชัดเจนนะครับ นะฮะเนี่ยขยายเข้าไปอีกภาพเดิมนี่แหละตรงนี้ ขยายเข้าไปเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์มันเป็นแบบนี้ นะแคลไซต์แท้เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ที่เห็นว่าเป็นปุยเมฆปุยฝ้ายเนี่ยแม้กระทั่งที่เราขยายถึงพันเท่าแบบนี้แล้วเนี่ย ปุยเมฆปุยฝ้ายก็ยังอยู่เห็นไหมครับกลุ่มอะลาโกไนท์แคลไซต์เนี่ยเห็นไหมฮะใสๆเนี่ย ใสๆวาวๆเนี่ยพวกนี้แคลไซต์ทั้งหมดเนี่ย ที่เป็นเม็ดแคลไซต์เนี่ยเห็นไหมครับ นะนี่คือ บริเวณที่เป็นมวลสารว่านดอกมะขามนะครับ ส่วนการงอกนะครับภายในกรุเนี่ยอย่างเม็ดพวกนี้นะครับขึ้นมาเป็น เม็ดสูงๆกว่าเพื่อนแบบนี้นะครับกรณีที่เขาอยู่ในกรุเนี่ยเขาอยู่ พระอยู่เก็บอยู่ในที่เดิมเป็นเวลานานนะครับการงอกนะครับ มันก็จะทับถมอยู่ในบริเวณที่เดิมนะครับไม่เหมือนเราใช้นะเวลาเราใช้พระเนี่ยการงอกใหม่เนี่ยพระมีการเคลื่อนที่บ่อยๆเนี่ย การงอกเนี่ยมันก็หลุดล่อนไปนะครับแล้วก็กระจายตัวไปเต็มเนื้อพระเลยนะครับจะไม่เหมือนกับ พระที่อยู่ในกรุแบบนี้มันจะขึ้นมางอกเป็นเม็ดๆๆนะครับส่วนใหญ่จะเห็นเป็นเม็ด บางคนก็เรียกว่าเม็ดไข่มุกบ้างอะไรบ้างนะครับนะฮะนี่คือภาพพันเท่าและใช้ไฟทางเดียวเพื่อให้เห็นลักษณะของ พื้นผิวนะครับขรุขระพวกนี้ชั้นทับซ้อนเนี้ยให้มันชัดเจนนะครับนี่คือแคลไซต์นะเนี่ย แคลไซต์มีแค่นี้นะครับถามว่าปกคลุมพื้นผิวทั้งหมดไหมปกคลุมทั้งหมดนะครับแต่ไม่ใช่แคลไซต์ทั้งหมดนะครับ นะอย่างทั้งหน้าเนี่ยไม่ใช่แคลไซต์นะครับมีอะราโกไนท์แคลไซต์ก็อยู่บนยอดแค่นั้นเองนะครับเพราะอายุพระแค่ ไม่ถึง200 ปีเนี่ยลักษณะของการเกิดแคลไซต์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้น เป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับนะเหมือนกับ พระที่มีอายุหรือเปลือกหอยที่มีอายุ 5,000 หรือ 10,000 ปีก็ตามนะครับ นี่คือการงอกในบริเวณพื้นที่เดิมนะครับ การอยู่ในที่เดิมเป็นเวลานานๆเนี่ยการงอกมันจะขึ้นมาเป็นเม็ด นะครับที่เดิมแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะงอกอยู่ที่เดิมแล้วก็ซ้อนๆกันขึ้นมาเรื่อยนะครับ เขาจะหยุดงอกเมื่อไหร่นะครับไม่มีนะครับ แต่เขาจะเปลี่ยนสถานะไงฮะ จากปุยเมฆขาวๆแบบนี้นะครับนะฮะและเขาก็จะเป็นแผ่นใสทั้งหมดเลยนะครับนะกรณีนั้นอาจจะใช้เวลา 5,000 ปี 6,000 ปีขึ้นไปนะครับอาจจะเป็นแผ่นใหญ่นะครับอาจจะไม่เห็นปุยขาวๆนี่เลยนะครับเป็นแผ่นใสๆเหมือนพวกแก้วเหมือนพวกคริสตัลนั่นคือ แคลไซต์ที่เป็นผลึกโดยสมบูรณ์นะครับ ในคลิปนี้นะครับเมื่อภาพขยายเนี่ยผมใช้ไฟทางเดียวทำให้ลักษณะของปุยเมฆของ การงอกเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับมันจะไม่แยกกันเลยนะฮะ มีความต่อเนื่องของการงอกนะครับที่ผมบอกว่าลายในเนื้อเนี่ย มันก็คือลายพวกนี้นะครับและมันเกิดขึ้นทีละหนึ่งทำให้เนื้อละเอียดเมื่อเนื้อละเอียดเราก็เห็นเป็นความเหี่ยวในเนื้อนะครับความเหี่ยวในเนื้อเนี่ยเกิดจาก มันเกิดขึ้นทีละหนึ่งแล้วก็ละเอียดนะครับนะฮะมือเราหนังเรานะครับไปส่องดูนะครับ เวลาที่ใช้กล้องส่องพระนะครับท่านเคยส่องมือตัวเองส่องเล็บตัวเองไหมนะเล็บเราเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะ ท่านลองส่องดูนะครับอย่าส่องแต่พระนะครับท่านหลงทางได้นะฮะ เจตนาที่ผมมาบอกก็คือ เราใช้หลักการของธรรมชาติเป็นหลักอยู่แล้วนะครับนะฮะภาพนี้นะครับเซฟไว้ได้เลยนะครับ นี่คือแคลไซต์แท้เขาเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เกิดขึ้นอย่างสะอาดแล้วทีนี้คราบน้ำว่านอยู่ตรงไหนคราบน้ำว่านก็ที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยพวกนี้เห็นไหมเขาจะแงะ งอกแทรกขึ้นมาระหว่างการงอกของปูนอยู่แล้วนะครับไม่ขึ้นมาเป็นน้ำมันโดดๆนะครับเขาขึ้นมาแบบนั้นไม่ได้นะครับคือมันมีปูนอยู่แล้วน้ำมันนะครับเวลาเราแขวนพระใช้หรือเกิดความร้อนนะครับภายในนะครับน้ำมันก็จะขึ้นมาก่อนนะครับ เหมือนกับเราเอาน้ำมันกับน้ำนะครับเทลงบนกระทะสิ่งที่ขึ้นมาก่อนคือน้ำมันนะครับ ภาพนี้จะเห็นการงอกของน้ำว่านชัดเจนเห็นไหมครับ เวลาขยายไปเห็นน้ำว่านไหมครับไม่เห็นเลยนะครับเป็นแต่ปูนนะครับแต่เหลืองๆนี่คือน้ำว่านนะครับอยู่ แทรกระหว่างการงอกของปูนนะครับเป็นเม็ดใสๆวาวๆนี่คือแคลไซต์เห็นไหม เนี่ยแคลไซต์เนี่ยแคลไซต์ที่เป็นแบบ เป็นเหมือนดาวบนท้องฟ้านี่คือแคลไซต์เห็นไหมครับ ไม่ใช่ทั้งแผ่นนี่แคลไซต์นะครับ นะจะเกิดขึ้นเป็นแคลไซต์ได้ทั้งหมดต้องอายุหลายพันปีที่ผมบอกนะครับเห็นไหมภาพเนี้ย เนี่ยครับลักษณะของการใช้ ไฟทางเดียวบ้างหรือจะเป็นไฟวงแหวนก็ตามเนี่ยภาพที่ออกมามันเป็นภาพเดียวกันเพียงแต่ว่าจะเห็นอะไรที่ชัดเจนกว่านะครับเจตนาที่ผมใช้ไฟทางเดียวเพื่อผมจะดูพื้นผิวด้านข้างเนี่ยนะว่ามันมีความเรียบความขรุขระอย่างไรนะครับการศึกษานะครับก็ ศึกษาให้มันถูกทางถูกเรื่องนะครับนะอย่าไปดูแต่เรื่องของพิมพ์เรื่องของ มูลค่าของพระนะครับ ให้ดูเรื่องคุณค่าของพระด้วยนะครับถ้าเราเห็นถึงคุณค่าของพระเนี่ย ลักษณะการศึกษาเนี่ยท่านก็จะมองข้ามเรื่อง นะครับตำหนิพิมพ์อะไรต่างๆนะครับ แล้วถ้าเรา ดูเนื้อเป็นเนี่ยนะฮะแล้วก็เริ่มศึกษาพระเริ่มเก็บพระมาถ้าจะเริ่มดูพุทธศิลป์ดูตำหนิดูอะไรออกแล้วนะครับ นะภาพนี้ชัดเจนนะครับในเรื่องของ น้ำว่านพวกนี้นะครับแต่ถ้าเราไปดูในลักษณะของ ภาพตาเปล่าเนี่ยก็จะเห็นในลักษณะ แบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวให้ดูภาพที่ ขยายมาหน่อยนะครับ นะฮะ เอาภาพไหนดีล่ะชัดๆหน่อยนะครับ อันนี้คือภาพถ่ายนะครับท่านจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับเห็นลักษณะนี้นะครับนี่คือคราบน้ำว่านนะครับที่ขยายภาพเมื่อกี้นะ เห็นไหมฮะเนี่ยแต่เมื่อขยายภาพไปนะครับ ลักษณะของคราบน้ำว่านที่ท่านเห็นมันก็จะเป็นภาพแบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่คือน้ำว่านงอกแทรกขึ้นมากับปูนนะครับ ดูใช่ไหมฮะส่วนใหญ่มันเป็น จินตนาการถึงเป็นปูนมาก่อนปูนทั้งแผ่น หลังจากนั้นก็มีน้ำว่านงอกแทรกขึ้นมานะครับ นะส่วนตรงไหนที่จะเป็นเริ่มจะเป็นเม็ดน้ำว่านนะครับเนี่ยสีมันก็จะเริ่มเข้มกว่า แล้วก็จะเป็นเม็ดขึ้นมาเลย แต่นี่ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยการงอกอยู่ในจุดเดิมเป็นแบบนี้ พวกนี้ก็คือปูนทั้งหมดนะครับเนี่ยปูนทั้งหมด น้ำมันอยู่ตรงนี้ อันนี้เริ่มเป็นผลึกของน้ำว่านแล้วนะครับนี่คือผลึกน้ำว่านก็ดูแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นคราบน้ำว่านก็จะอยู่แบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยคราบน้ำว่านเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องเริ่มดังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อในคลิปที่2แล้วกันนะครับ ให้เครื่องข้างบ้านเขาทำงานแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูในคลิปที่2แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ